โดยวันนี้ณที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคนายกรณ์จาติกวณิชรองหัวหน้าพรรคนางการดีเลียวไพโรจน์รองหัวหน้าพรรคนางรัดเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีรองหัวหน้าพรรคนายชวนหลีกภัยว่าที่สส นายชัยวุฒิบรรณวัฒน์เลขาธิการพรรคและว่าที่สสของพรรคที่ชนะการเลือกตั้งร่วมกันประชุมพรรคเพื่อกำหนดท่าทีของพรรคหลังการเลือกตั้งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักเมื่อนายพิทักษ์เดชเดชเดโชว่าที่สสนครศรีธรรมราชเขตสามได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ฮาเล่มาร่วมประชุมพรรคพร้อมสะพายกระเป๋าโกเทพผู้แทนลุ่มน้ำขณะที่บางส่วนได้ประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ออนไลน์จากนั้นภายหลังการประชุมนายอภิสิทธิ์พร้อมด้วยนายกรและนายพงศกรขวัญเมืองโฆษกพรรคได้ร่วมกันแถลงข่าวโดยนายอภิสิทธิ์ย้ำจุดยืนการเข้าร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลว่าขณะนี้ยังไม่มีพรรคการเมืองที่ชนะอันดับหนึ่งติดต่อมาและพรรคประชาธิปัตย์ยังยึดเงื่อนไขเดิมตามที่หาเสียงไว้ทั้งหมดหากจะร่วมรัฐบาลก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขนโยบายและจุดยืนที่พรรคกำหนดไว้ชัดเจนพร้อมย้ำว่าหากรัฐบาลบริหารประเทศด้วยความโปร่งใสก็ไม่จำเป็นต้องกังวลต่อการทำหน้าที่ของพรรคประชาธิปัตย์ในบทบาทของฝ่ายค้าน
เห็นที่ประชุมมีการพูดว่าสะท้อนกับว่าที่สสแล้วก็กรรมการบริหารพรรคเกี่ยวกับว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลถ้ามีการทาบทามจากพรรคแกนนำอันดับหนึ่งเนี่ยค่ะ
คือขณะนี้ยังไม่มีการติดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ สิ่งที่ยืนยันได้ก็คือพรรคก็ได้แสดงท่าทีที่ชัดเจนเกี่ยวกับเงื่อนไขของการร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลไปในช่วงของการหาเสียงนะครับก็ยึดถือตามนั้น ทุกประการนะครับ ไม่ได้ก็ตามเงื่อนไขครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเราไม่ร่วมกับพรรคไหน แล้วก็ถ้าถ้าจะจะไปร่วมก็ต้องมีเรื่องของนโยบายมีเรื่องของการที่ไม่มีเงื่อนไขอื่นที่เราได้พูดไปแล้วเท่านั้นเองครับ
นายอภิสิทธิ์เปิดเผยด้วยว่าที่ประชุมนอกจากติดตามและวิเคราะห์ผลการเลือกตั้งแล้วพรรคยังมีความกังวลอย่างยิ่งต่อปัญหาการจัดการเลือกตั้งที่ก่อให้เกิดข้อกังขาในหลายพื้นที่และเห็นว่ากกต.ควรเร่งสร้างความโปร่งใสโดยเปิดข้อมูลที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดและรวดเร็วที่สุดอีกทั้งกกต.ควรเปิดเผยข้อมูลคะแนนรายหน่วยจำนวนบัตรเลือกตั้งทั้งระบบเขตและบัญชีรายชื่อรวมถึงกรณีที่ตัวเลขไม่สอดคล้องกันในหลายพื้นที่พร้อมใช้อำนาจตามกฎหมายเช่นการนับคะแนนใหม่หรือการลงคะแนนใหม่หากพบความผิดปกติเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง พร้อมเตือนด้วยว่าหากปล่อยให้เกิดความไม่เชื่อมั่นต่อกระบวนการเลือกตั้งจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางการเมืองในระยะยาว ส่วนกระแสเรียกร้องให้นับคะแนนใหม่ทั่วประเทศ นายอภิสิทธิ์มองว่าขณะนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่ามีการทุจริตหรือไม่ เนื่องจากข้อมูลบางส่วนที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์อาจคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดได้ แต่เมื่อมีภาพและเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ย่อมทำให้ประชาชนตั้งคำถาม และยิ่งตอกย้ำความจำเป็นที่กกต.ต้องเร่งเปิดเผยข้อมูล อย่างเช่นกรณีบัตรเขย่งที่ควรสามารถตรวจสอบได้จากจำนวนบัตรที่แจกและคะแนนที่ลงจริง หากไม่เร่งดำเนินการอาจทำให้สถานการณ์ลุกลามและส่งผลเสียต่อประเทศขณะเดียวกันนายอภิสิทธิ์ยังย้ำจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ในการเดินหน้าปราบทุนเทาและขบวนการสแกมเมอร์ โดยระบุว่าขณะนี้เหลือเวลาเพียง สิบเจ็ด วันจากกรอบ เก้าสิบ วันที่ภาครัฐกำหนดมาตรการอายัดทรัพย์ผู้เกี่ยวข้อง ซึ่งพรรคเรียกร้องให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการอย่างจริงจัง เพื่อไม่ให้มาตรการดังกล่าวสูญเปล่า โดยเฉพาะการป้องกันการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินไปยังโครงการหรือบุคคลอื่น ด้านนายกรรองหัวหน้าพรรคกล่าวเสริมว่าระยะเวลาที่เหลืออยู่นั้นมีจำกัดอย่างยิ่ง และรัฐบาลต้องเอาจริงเอาจังกับการขยายผล โดยเฉพาะบทบาทของปปง.หากปล่อยเวลาผ่านไปโดยไม่ดำเนินการใดๆ จะส่งสัญญาณเชิงลบต่อสังคมไทยและนานาชาติ พร้อมย้ำว่าการกำจัดทุนเทาและสแกมเมอร์เป็นภารกิจสำคัญของพรรค ไม่ว่าพรรคจะอยู่ในสถานะฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล ซึ่งวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ได้ออกจดหมายเปิดผนึกผ่านโซเชียลมีเดียของพรรคเพื่อเรียกร้องให้ปปง.เร่งปฏิบัติหน้าที่ พร้อมยังให้กำลังใจและติดตามการทำงานอย่างใกล้ชิด